สวัสดีครับ ผมกฤษดาแสงกล้าครับ ที่ปรึกษางานขายและ Product Genius สยามนิสสันอุบลราชธานีดีออโต้กรุ๊ปครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ Nissan Note ครับ Nissan Note เป็นรถเก๋ง 5 ประตูครับ จัดอยู่ในหมวดหมู่ของรถ Eco Car เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีครับ ให้แรงม้าถึง 79 แรงม้า 106 แรงบิด ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 20 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรครับ กระจังหน้า V-Motion สีโครเมียม ให้ความหรูหราสง่างามกับตัวรถครับ ใต้โลโก้นิสสันจะมีกล้องหน้าทำงานร่วมกับกล้องตรงกระจกมองข้างและกล้องหลัง เพื่อประมวลผลให้เห็นภาพรอบทิศทาง Around View Monitor พร้อมกับระบบเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน Moving Object Detection เพื่อความปลอดภัยของคนที่อยู่รอบบริเวณรถครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน LED ครับ ให้ความสว่างใกล้เคียงกับแสงของธรรมชาติครับ ทำงานร่วมกับไฟตัดหมอก LED เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ในยามที่หมอกลงจัดหรือฝนตกหนักครับ บริเวณด้านหน้าของกระจกมองหลัง ติดกับกระจกบังลมหน้านี่ครับ จะมีกล้องอินฟราเรดซึ่งทำหน้าที่เตือนเมื่อมีวัตถุด้านหน้า Forward Collision Warning Emergency Brake เป็นเทคโนโลยีเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ และระบบเทคโนโลยีเตือนเมื่อรถออกนอกเส้นทาง Lane Departure Warning ครับ ในรุ่น VL ซึ่งเป็นรุ่นท็อปนะครับ ล้อจะเป็นขนาด 15 นิ้ว สีดำ รองรับกับกระจกมองข้างซึ่งเป็นสีดำ พร้อมกับไฟเลี้ยว LED ทำให้รถดูเด่นสง่างามขึ้นครับ Nissan Note มีฐานล้อที่กว้างครับ ซึ่งก็กว้างที่สุดในรถระดับเดียวกันถึง 2,600 มิลลิเมตร ซึ่งก็ส่งผลให้ห้องโดยสารกว้างครับ อีกทั้งประตูหลังเองยังเปิดได้กว้างถึง 85 องศา จึงทำให้ผู้โดยสารตอนหลังขึ้นลงได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ไฟท้าย LED บวกกับไฟเบรกดวงที่ 3 LED ครับ ให้ความสว่างชัดเจน ในรุ่น VL ซึ่งเป็นรุ่นท็อป จะมีสปอยเลอร์ติดมาให้ด้วยครับ พื้นที่เก็บสัมภาระในตอนหลังกว้างครับ ประกอบกับการพับเบาะ ซึ่งแบ่งการพับเบาะเป็นแบบ 40 และ 60% จึงทำให้มีรูปแบบการจัดเก็บที่หลากหลายครับ กุญแจเป็นแบบ Keyless Intelligent Key ครับ การใช้งานง่าย การปลดล็อกหรือล็อกรถทำได้ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสครับ หรือถ้าต้องการสตาร์ทรถ เพียงแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทก็สามารถทำงานได้แล้วครับ พวงมาลัยเป็นแบบ D-shape ครับ พร้อมมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมเครื่องเสียง และควบคุมการโทรเข้าโทรออกผ่านระบบบลูทูธที่พวงมาลัยนี้ครับ เครื่องเสียง Nissan Connect ขนาด 7 นิ้วครับ รองรับระบบ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธและเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านระบบ MirrorLink ครับ ถัดจากเครื่องเสียงลงมาจะเป็นปุ่มปรับอากาศครับ จะเป็นทรงกลมสวยงามมาพร้อมกับระบบการทำงานของเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติด้วยครับ ด้านข้างพวงมาลัยนี้นะครับ ยังมีปุ่มควบคุมระบบ Idling Stop ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเส้นทาง ซึ่งเราสามารถเปิดปิดระบบนี้ได้จากปุ่มทั้ง 4 ปุ่มนี้ครับ และ Nissan Note รุ่นที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ Nissan Note รุ่น VL ราคา 595,000 ครับ เรามาดูกันว่าอีก 2 รุ่นที่เหลือนะครับ รุ่น V ราคา 565,000 และรุ่น E ราคา 530,000 ทั้ง 2 รุ่นนี้มีออปชันอะไรที่ต่างจากตัวนี้บ้างครับ ในรุ่น V ครับ ฟังก์ชันที่หายไปจากรุ่น VL ก็คือไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านหน้าครับ รุ่น V จะไม่มีครับ ตัวไฟโปรเจคเตอร์เองนะครับ จากรุ่น VL ที่เป็นไฟ LED ครับ ในรุ่น V เองจะเป็นไฟฮาโลเจนครับ ให้แสงสีเหลือง ถ้ามองจากด้านบนขึ้นไปอีกครับ กล้องอินฟราเรดที่คอยจับเตือนวัตถุด้านหน้าเบรกให้และ Lane Departure Warning ในรุ่น V จะไม่มีครับ จากด้านหลังเองครับ รุ่น V จะไม่มีสปอยเลอร์
ภายในตัวรถครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็จะมีเพียงปุ่มด้านข้างตรงพวงมาลัย ที่จะเหลือเพียงปุ่ม Idling Stop และปุ่มควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวครับ
มาดูรุ่น E บ้างนะครับ แตกต่างจากรุ่น V อย่างไรบ้าง ถ้าดูจากด้านหน้าความแตกต่างไม่ชัดเจนครับ มาดูด้านข้างนะครับ ล้อแม็กจะเป็นแม็กขอบ 15 เหมือนกับรุ่น V แต่สีของล้อแม็กจะเปลี่ยนไปครับ จะเป็นสีบรอนซ์เงิน ประกอบกับกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถครับผม เบาะด้านหลังครับ จากรุ่น V กับรุ่น VL จะแบ่งแยกการพับเป็น 60-40% แต่ในรุ่น E จะเป็นการพับแบบ 100% ครับ เครื่องเสียงจะไม่ใช่ Nissan Connect แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่รองรับ Apple CarPlay ไม่สามารถเล่น Navigator ได้ครับ ปุ่มมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยในรุ่น E ก็จะไม่มีครับ และนี่ก็คือรายละเอียดของรถ Nissan Note นะครับ ทั้งรุ่น VL รุ่น V รุ่น E ครับ ต้องการทราบรายละเอียดของรถนิสสันรุ่นไหน ทักเข้ามาได้ครับ ผมยินดีจะรีวิวให้ครับ ผมกฤษดาแสงกล้า Product Genius สยามนิสสันอุบลราชธานี ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ